สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะเราไปเขาใหญ่กันดีกว่า เขาบอกว่าอากาศหนาวกำลังมา หนาวจริงไหมต้องไปเช็คดู แต่ก่อนอื่นเดินทางกันก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็ กำลังจะมุ่งหน้าสู่ด่าน ฝั่งเนินหอมนะครับ ปราจีนบุรีบ้านเราเองนะ ใกล้ๆเลย เที่ยวแบบชิวๆ ครึ่งวันเดย์ หรือเปล่า ไปทุกคนเดินทางไป เท่าไหร่ครับ
ร้อยบาทครับ
พี่วัดเสียงท่อไหมเอ่ย วัดให้ผมหน่อยก็ได้
จอดซ้ายมือขวา
ได้ครับ อ่าเดี๋ยวเราวัดเสียงท่อก่อนดีกว่านะ เราจะได้ดูด้วยรถเราเกินไหม ปึ๊บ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 
ติดเครื่องบิดไปสี่สิบ
สี่สี่พันนะพี่นะ
ครับผม ค้างไว้
เอาขาตั้ง
แปดแปดเก้า
เท่าไหร่พี่
แปดเก้า
แปดสิบเก้า โอเค
แล้วจ่ายตังค์
แปดสิบเก้านะทุกคน ท่อผ่า ฟิกเพอร์ฟอร์แมนซ์ ไปทุกคนเดินทางต่อเลยนะครับ ลุยลุยลุย หมอกที่ทางลงผาเดียวดายนะทุกคน ดูดิ โอ้โห สุดยอดอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูผาเดียวดายทุกคน ตอนนี้เขาเปิดแล้วเพราะว่าเป็นฤดูท่องเที่ยวแล้วนะ ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่า พื้นฟูเรียบร้อย ก็อากาศตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบสององศา ฮู้เย็นสดชื่น ดูทุกคน ป่า โห หมอกสวย ฟุ้งเลยทุกคน นี่หมอกหมดเลยนะ เนี่ยเราอยู่ในหมอกเลยนะทุกคน สุดยอดจัด โอ้ ดูดิ ผาเดียวดาย ว้าว คือหมอกฟุ้งนะทุกคนตอนนี้ ฟ้าเลยไม่เปิด บรรยากาศดีจัด ยี่สิบเอ็ด องศาทุกคน ว้าว นี่ กังหันลม แต่มีไว้เฉยๆนะ ไม่ได้ช่วยอะไร <laughs>
ผู้พิชิตป่าตอมใจ แต่เราไม่ได้ขี่จักรยาน
สูงสุดภาคกลาง สี่พันสองร้อยสามสิบสามฟีต สถานีเติมรักสองห้าศูนย์เจ็ด วู้ปะ ก็คือ คนเยอะมากนะครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด แล้วมันจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็ยอมรับสภาพไป แต่ปกติเราก็ไม่ค่อยเที่ยวนะผม เรา จะมาวันธรรมดาเป็นหลัก แต่วันนี้ก็ ยอมรับสภาพ เล่นอะไรเนี่ย <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวไป ขับเล่นต่อนะครับ ไปที่ต่อไปเลยดีกว่า
I was standing, staying still, never said what I feel. And every time I took the blame, carried all this quiet shame. Cause all the pressure in my chest, I've got to fight to catch my breath. When every step still feels the same, trying not to break. Where do I go from here? Maybe I'll disappear. If I don't try, I'll never know. I'm waiting on you. Where do I go from here? There will be no more tears. Kill the doubt, feed the fire, hear the voice inside. Warrior. Not giving up, it's my turn this time. They took a shot, now I want mine. You fall, I rise, I take the
เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกเหวนรก ไปทุกคน ไปพบกับความเป็นนรกของแท้ <laughs> ไปไปพากันเดินไปดูน้ำตกนะครับ ตอนนี้
wheel. So this is how it feels. Where do I go from here? Maybe I'll disappear. If I don't try, I'll never know. I'm waiting on you. Where do I go?
มือใหม่เดินง่ายครับทุกคน
เดินง่าย เอาอะไรมาเดินง่าย
เนี่ยถ้าดูดิ เรื่อยๆ โลนึงนี่น่าจะเป็นบันไดนะ เอาทุกคนดูดิ
เขาไปจับ
ก็ค่อยๆลงนะทุกคนเอียงลงก็ได้ ถ้าขาใหญ่เท้าใหญ่นะ เอียงลง ระวังนะทุกคนเพราะมันชัน
From There will be no more tears. Kill the doubt, feed the fire, hear the voice inside. Warrior.
ไงไงทุกคนเมื่อกี้ก็ น้ำตก เหวนรกนะ สวยมาก สวยจริงๆก็ต่อไปขาขึ้น ท้อแท้เหลือเกิน มือใหม่เดินได้นะทุกคนเดินง่าย แต่ว่าแฟนผมขาสั่นแล้ว ใครจะมาก็แนะนำเลยครับน้ำตกกำลังเยอะเลย มือใหม่เดินง่ายเดินง่าย ว้าว
เอาอะไรมาง่าย
ไปกันต่อ ทั้งหมดทั้งหมดกิโลทุกคน นี่นะ เห็นหรือเปล่า หนึ่งจุดเจ็ดเก้านะครับประมาณประมาณนะประมาณเพราะว่าผม
ไหน
ไม่ได้วัดเป๊ะขนาดนั้น โอเค
ไปไม่ได้
จบภารกิจทริปครึ่งวันทริป จบสวยปลอดภัยดีเยี่ยม ไปเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมนะครับผม เรา ลงเลยดีกว่าทุกคนไป